Area 51 นะครับก็เป็นชื่อเรียกของเขตหวงห้ามที่เป็นฐานทัพลับของสหรัฐอเมริกา ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ลี้ลับในโลกยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ Area นี้เนี่ยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐเนวาดาห่างจากลาสเวกัสประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรฮะ ที่แห่งนี้นะครับผู้คนเนี่ยเขาเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐได้ทำการปกปิดอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ ตั้งแต่การทดลองอาวุธลึกลับที่มีพลังงานในการทำลายล้างสูง หรือว่าเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวนะครับ ซึ่งมันจะมีความเป็นจริงเป็นไปได้สักขนาดไหนเนี่ยเราก็ลองมาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่าของแอดมินเพจ FNDiary ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาพูดถึงกับที่มาของชื่อนี้ดีกว่า Area 51 ซึ่งก็เป็นปริศนาลึกลับที่เถียงกันไม่ตกไม่แพ้กับเรื่องว่าสิ่งอะไรอยู่ข้างในเลยนะครับ คือไอ้คำที่เราพูดกันว่า Area 51นั่นนะครับ มันก็ไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนว่ามันหมายถึงอะไร มีที่มาจากไหน เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็คือ Homey Airport หรือว่า Groom Lake ส่วนคำว่า Area 51 นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมาจากโค้ดลับโค้ดหนึ่งนะ ที่ทาง ซี ไอ เอ เนี่ยเขาได้ใช้ตอนที่สหรัฐได้มีสงครามเวียดนามกันอยู่ แต่นี่ก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถ confirm ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยได้เดบิวต์ครั้งแรกขึ้นมาก็คือเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าห้า ก็จะเป็นฐานทัพที่เขาใช้ทดลองเรื่องการบินของสหรัฐนะฮะ แต่ถ้าว่าพอกาลเวลาผ่านไปนะครับ การวิจัยเนี่ยมันก็ได้เจ้มจนขึ้นจนกระทั่งหลังๆเนี่ยการทดลองนะครับได้ถูกเก็บเป็นความลับเสียเกือบหมด สิ่งที่พอจะสันนิษฐานได้นะครับก็คือมันเป็นสถานที่ที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาได้ใช้ทดลองในการพัฒนาอาวุธสงครามครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวกับความเป็นตายร้ายดีของประเทศชาติครับ เขาจะให้มันหลุดรอดออกไปอยู่ในมือของผู้คนที่ไม่รู้จักไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นใน Area 51 นะครับ เขาก็จะต้องเก็บเป็นที่ลับแบบความลับสุดยอดเลยก็ว่าได้ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้นะครับ เราก็มาพูดถึงสิ่งที่มีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ว่าในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังหรือเล่นเกมมาหลายๆเรื่องนะครับ ก็จะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ Area 51 ใช่ไหม ก็คงจะมีภาพว่ามันจะเป็นสถานที่ที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ใครก้าวเข้าไปเนี่ยคือโดนเป่ากระจุยเลยอะไรแบบนี้ แต่ความจริงแล้วนะครับ มันกลับไม่ใช่อะไรที่น่าตื่นเต้นแบบนั้นเสียเลย แล้วคนธรรมดาเนี่ยก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะ แต่แบบเข้าไปเยี่ยมชมแค่ประตูทางเข้าเท่านั้นแหละ ซึ่งคนที่เคยมาที่นี่หรือว่าคนท้องถิ่นนะครับ เขาก็จะอธิบายสภาพของสถานที่นี้ว่ามันจะเป็นสถานที่ที่มีรั้วเหล็กยาวเป็นโยชน์เลย ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายครับ ซึ่งคุณก็จะสามารถเดินลัดเลาะไปตามรั้วนี้ได้เนี่ยแหละ ตามบางจุดนะครับ มันก็จะมีป้ายเขียนเตือนว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ของกรมทหาร ถ้าหากมีผู้ใดประสงค์จะล่วงล้ำเข้าไปแล้วก็อาจจะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงได้ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีการคุ้มกันอะไรกันแน่นหนาเหมือนอย่างที่เราเห็นในหนังหรอกนะครับ ก็จะมีอยู่บ้างที่บางทีเนี่ยจะมีทหารออกมาเดินลาดตระเวน ซึ่งถ้าเขาไปเจอเจอกับพวกนักท่องเที่ยวเกรียนๆเข้าเนี่ย พวกเขาก็อาจจะลงโทษครับ ซึ่งก็ไม่ใช่การแจกลูกตะกั่วอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การตักเตือนหรือไม่ก็ให้จ่ายค่าปรับอะไรแบบนิดหน่อย นอกจากทหารลาดตระเวนหรือว่านักท่องเที่ยวเกรียนๆนะครับว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่แถวนี้เนี่ยก็มักจะเป็นพวกเต่าทะเลทรายหรือว่ากระต่ายทะเลทรายเท่านั้นเอง ซึ่งเขาก็ไม่อนุญาตให้มันเดินผ่านข้ามรั้วไปได้ครับส่วนถ้ามีใครคนไหนหัวใหม่หน่อยอยากจะลองบังคับโดรนให้มันบินผ่านไปแถวนั้นแล้วก็อันนี้คืออีกเรื่องนึงนะครับเพราะถ้าหากทำแล้วเนี่ยก็อาจจะมีหมายลงหมายเรียกอะไรไปที่บ้านได้เพราะว่า Area 51 นะครับมันก็จะเป็นบริเวณที่หวงห้ามครับคือห้ามไม่ให้อะไรต่างๆเนี่ยบินข้ามหัวไปเลยอันนี้นี่คือพวกอะไรที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับแต่ว่าพวกเครื่องบินรบอะไรที่เขาทดลองกันเนี่ยบินข้ามได้ ว่ากันว่าบริเวณที่แห่งนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นสภาพโล่งแจ้งเนี่ยแต่ทางรัฐบาลนะครับเขาก็ได้มีการติดตั้งเครื่องมือต่างๆที่จะดักจับความผิดปกติเอาไว้อย่างเรียบร้อยเลยว่ากันว่าถึงแม้กระทั่งนกอีแร้งตัวเดียวบินผ่านเนี่ยเขายังรู้เลยนะฮะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มต้นกันกับเรื่องราวสิ่งลึกลับที่ได้เกิดขึ้นที่นี่มั่งดีกว่า ว่ากันว่า Area 51 นะครับได้เกิดขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นผลจากการต่อสู้ในสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับโซเวียตครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสหรัฐต้องการที่จะหาสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อจะเอาไว้ใช้ทำโปรเจกต์ลับๆพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆในด้านทางสงครามครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นสถานที่ที่แบบอยู่ห่างไกลความเจริญแล้วก็ซอกกราวสุดๆเพื่อที่พวกเขานะครับจะได้ส่งวิศวกรนักวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยไปทำการทดลองโปรเจกต์ลับๆได้แบบว่ายากต่อการเข้าถึงของศัตรูทั่วไปดังนั้นนะครับเขาจึงได้เลือกสถานที่แห่งนี้เนี่ยแหละเป็นแหล่งในการสร้างฐานทัพของเขาขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับก็ตั้งชื่อให้มันแบบน่ารักน่ารักว่า Paradise Ranch อารมณ์ประมาณไร่สุขาวดีอะไรแบบนี้ครับไม่ก็ช่างเป็นชื่อที่น่าอยู่มากเลยนะ พอมาตั้งฐานทัพที่นี่เสร็จนะครับพวกเขาก็ไม่รีรอครับสร้างโปรเจกต์แรกขึ้นมาครับ นั่นก็คือโปรเจกต์ Lockheed ยู สอง ซึ่งจะเป็นเครื่องบินจารกรรมที่ออกแบบมาให้บินสูงเป็นพิเศษเลยนะครับในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นความลับแบบสุดยอดมากเลยแต่ทว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่องบินไงฮะการทดลองเนี่ยมันก็จะต้องบินอยู่บนฟากฟ้าถูกไหม ผู้คนนะครับก็เลยได้เห็นสิ่งที่เขาแบบทดลองขึ้นมาแต่ก็ไม่รู้ไงฮะมันคืออะไรก็มโนไปต่างๆนานาเลยครับว่ามันจะต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวมาเยือนแน่ส่วนอิตารัฐบาลนะครับก็ต้องเก็บเรื่องราวนี้เนี่ยให้มันเป็นความลับไงก็พูดไม่ได้อีกว่านี่เนี่ยมันคือเครื่องบินของรัฐบาลเองเอเรื่องราวการที่รัฐบาลนั้นค้นพบ ยู เอฟ โอ เนี่ยมันก็ปกปิดกับสาธารณชนนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเลยทีเดียวซึ่งกว่ารัฐบาลจะเอาเรื่องพวกนี้มาเปิดเผยได้นะครับมันก็ต้องรออีกหลายสิบปีเลยคือประมาณว่ารอให้เทคโนโลยีนั้นเนี่ยมันล้าสมัยไปก่อนรัฐบาลเขาถึงเอามาเปิดเผยได้ครับแต่ถ้าว่าไอ้ระหว่างปีที่เขาไม่พูดอะไรอยู่นี่แล้วปล่อยเครื่องบินออกมาสิฮะรูปร่างเครื่องบินที่แปลกตาที่คนไม่เคยเห็นอย่างเช่นเครื่องบิน Boeing Birds of Prey เนี่ยมันก็จะมีหน้าตาแปลกๆที่ดูยังไงมันก็เหมือนยานอวกาศเลยฮะ ก็เลยทำให้ผู้คนนะครับยิ่งมโนไปว่า ยู เอฟ โอ เนี่ยมันต้องมีอยู่จริงๆแน่ๆซึ่งปัจจุบันนะครับเขาก็ได้มีความเชื่อที่ว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ทำการทดลองเครื่องบินที่ล้ำหน้าไปกว่านั้นมากจะเป็นเครื่องบินที่แบบสามารถบังคับได้โดยไร้คนขับสื่อสารกันเองระหว่างเครื่องบินหรือแม้กระทั่งจะเป็นเครื่องบินที่มีอาวุธยิงเลเซอร์ความร้อนสูงนะครับ พูดพูดดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ที่อยู่ในเกมนะ แต่ถ้ามันมีจริงๆนี่มันก็น่าตื่นเต้นดีเหมือนกัน ทว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากไปกว่านั้นนะครับก็คือคนเขาเนี่ยไม่เชื่อว่านี่มันเป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่สหรัฐเนี่ยทดลองอาวุธล้ำสมัยขึ้นมาครับ พวกเขาเชื่อว่าเบื้องลึกเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากกว่าการทดลองในการบินด้วย อย่างเช่นเรื่องราวที่เคยเป็นข่าวฉาวโฉ่ในอดีตนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาได้โกหกชาวโลก ถึงเรื่องการที่เขาไปเหยียบบนดวงจันทร์ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือการเข้าไปแอบถ่ายทำรูปในฐานทัพลับ Area 51 เนี่ยแหละ ถึงกระนั้นก็ตามครับมันก็ยังไม่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเท่ากับการที่สหรัฐเนี่ยได้แอบเก็บเอเลี่ยนไว้ในสถานที่แห่งนี้เพื่อเอาไว้ทำการทดลองลับๆครับ ซึ่งมันเคยมีหนึ่งในวิดีโอหลุดออกมานะครับในตอนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับการผ่าตัดร่างกายของมนุษย์ต่างดาวครับที่ซวยตกมายังบนเขียงของโลกมนุษย์ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นภาพของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งครับกำลังใช้มีดผ่าตัดเนี่ยกรีดดูสิ่งที่ดูเป็นอะไรอื่นไม่ได้เลยนอกจากมนุษย์ต่างดาวครับ ซึ่งตอนกรีดออกมานะครับมันก็จะมีแบบเลือดพุ่งแล้วก็แบบตับไตไส้พุงสมองอะไรให้เห็นกันสยองพองเกล้ากันเลยทีเดียว แต่ก่อนจะไปอธิบายถึงเรื่องนั้นนะครับ เราลองมาฟังถึงเรื่องราวที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาได้มาเสนอหลักฐานเกี่ยวกับการปฏิบัติการใน Area 51 เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวกันก่อนดีกว่า ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาระหว่างรัฐบาลกับคนนะฮะเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองมาฟังดูดีกว่าว่าสิ่งที่ผู้คนพูดกับสิ่งที่รัฐบาลออกมาโต้ตอบนะอันไหนมันดูน่าเชื่อถือมากกว่ากัน อย่างเช่นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของวิศวกรคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบ๊อบลาเซอร์ที่เขานะครับอ้างตัวว่าเป็นหนึ่งในอดีตของเจ้าหน้าที่ใน Area 51 ครับ เขาบอกว่าเขาได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในหน่วยย่อยที่มีชื่อว่า เอส สี่ นะครับ ซึ่งเขาจะมีหน้าที่ในการเป็นวิศวกรย้อนกลับครับ ก็จะเป็นประมาณว่าถ้าหาก Area 51 เนี่ยไปเจอวัตถุลึกลับมาจากนอกโลกหนึ่งอย่างนะครับ เขาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการแกะเทคโนโลยีของวัตถุชิ้นนั้นครับ ว่าทำยังไงให้วัตถุชิ้นนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเหมือนกับชิ้นที่มันตกมา มาเลียนแบบอุปกรณ์ของมนุษย์ต่างดาวให้มนุษย์สามารถใช้ได้อะไรแบบนี้ฮะ เขายังได้บอกอีกว่าในระหว่างที่เขากำลังทำงานอยู่ที่นี่นะครับ เขาก็เห็นเอกสารต่างๆ มากมายเลยเกี่ยวกับการค้นพบมนุษย์ต่างดาวนี่แหละ ซึ่งมันก็มีเอกสารหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือบอกว่าเอเลี่ยนนะครับมันได้มาเยือนโลกมนุษย์นี้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กว่าปีที่แล้วแล้ว ซึ่งหลังจากที่เขาได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวมากมายนะครับ เอฟ บี ไอ ก็ไปเยือนเขาถึงบ้านเลยครับ เพื่อที่จะบุกค้นบ้านเขา ด้วยข้อหาว่าหลังจากที่เขาได้ออกมาจาก Area 51 นะครับ เขาได้แอบลักลอบเอาอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างดาวชิ้นหนึ่งติดตัวออกมาด้วย นั่นก็คือ Element หนึ่งหนึ่งห้า ครับ ซึ่งก็จะเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเชื้อเพลิงของยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวนี้กับสื่อนะครับ มันก็จะมีทั้งคนที่เชื่อเรื่องราวที่เขาพูด แล้วก็จะมีพวกกลุ่มชาวเน็ตครับที่จะต้องได้เห็นก่อนเชื่อ ก็คือออกไปขุดคุยเรื่องราวเบื้องหลังของชายคนนี้ครับ จนสุดท้ายนะครับเขาก็ได้ไปค้นพบกับเอกสารชนิดหนึ่งที่มันได้บอกว่าบักบ๊อบผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้ปลอมเอกสารการจบการศึกษามาครับ แต่เฮียบ๊อบแกนะครับก็ออกมาเถียงอีกว่านั่นน่ะมันเป็นหลักฐานที่รัฐบาลเขาสร้างขึ้น เพื่อที่จะทำให้เรื่องราวเขาเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือ ก็ว่ากันไปว่ากันมานะครับ แต่บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วที่เขาทำไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การโปรโมทหนังของเขาเท่านั้นเอง แต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากนี้เนี่ยก็คือผู้คนเริ่มที่จะจินตนาการถึงภาพภายใน Area 51 ครับ ที่มันจะมีหลากหลายทฤษฎีเลย บางก็บอกไปว่าข้างใต้ Area นั้นนะครับ มันจะมีทางเชื่อมใต้ดินเยอะแยะเลยที่ลิงก์ระหว่างห้องแลบที่ได้เก็บเอาเทคโนโลยีล้ำยุคไว้กับห้องแลบบางส่วนที่เก็บร่างกายของเอเลี่ยนดองเอาไว้อยู่ครับ หรือจะเป็นเรื่องราวของหน่วย Majestic สิบสอง นะครับที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะปฏิบัติการแล้วก็รับผิดชอบเรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว อารมณ์ประมาณองค์กรอิลูมินาติที่อยากยึดครองโลกอะไรแบบนี้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการเล่าเรื่องถึงอุปกรณ์การทดลองควบคุมสภาพอากาศ ที่ว่ากันว่าเป็นเทคโนโลยีที่ได้มาจากมนุษย์ต่างดาวนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยก็จะสามารถควบคุมฟ้าฝนพายุต่างๆได้ครับ ซึ่งพวกเขาไม่ได้หวังจะใช้เพียงแค่การเกษตรกรรมอย่างเดียวนะ แต่ว่าจะเป็นพวกแบบอาวุธใหม่ๆที่ใช้โจมตีศัตรูเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรแน่นอนมา confirm ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าไอ Area ห้าสิบเอ็ด นี้เนี่ยมันมีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริงหรือเปล่า ส่วนเรื่องวิดีโอของการผ่าตัดร่างมนุษย์ต่างดาวที่แอดได้พูดไปในตอนแรกนะครับ หลังจากที่มันได้เผยแพร่ไป สิบเอ็ด ปีเนี่ย ผู้ที่ได้ครอบครองฟิล์มอันนั้นเขาก็ได้ออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เขาปลอมขึ้นมาครับ เป็นวิดีโอที่ถูกตัดต่อจากฉากการถ่ายทำในอังกฤษ โดยผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่ได้สร้างหุ่นมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาครับ แล้วก็ได้ใช้วัตถุบ้านๆที่หาได้ในท้องถิ่นนั่นแหละ อย่างเช่นพวกเนื้อส่งเนื้อสัตว์เครื่องในอะไรเนี่ยมายัดเข้าไปในตัวมันครับทำให้มันดูเหมือนกับสมจริงเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ เรื่องราวที่พอจะเป็นไปได้แล้วก็มีหลักฐานของ Area ห้าสิบเอ็ด นี้เนี่ยมันก็คือร่องรอยจากกากนิวเคลียร์ครับที่ได้มีอยู่มากเลยในบริเวณนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะ แต่ถ้าว่าผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับก็ป่วยแล้วก็ตายอยู่หลายคนเลย ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถยืนยันได้ว่ารัฐบาลได้มีมนุษย์ต่างดาวอยู่ แต่มันก็น่าจะบอกได้ว่าเขาอาจจะปกปิดอะไรอยู่คงอาจจะเป็นพวกการทดลองนิวเคลียร์อะไรอย่างนี้ก็ได้มั้งครับ และเพื่อนๆล่ะครับเชื่อว่าข้างในนั้นเนี่ยมีอะไรอยู่หรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับ แฟนอาร์ตก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย